กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า
เอา บ่มาเอาบ่
เดี๋ยวจะสิไปเอา มื้อนี้นะคะที่ทำมาก่อน กินไปก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โอ้เสียง
เตี๋ยวแห้ง
โอ้ยดีเนาะ
เอาก็ใส่ซีซ้อนนี่แหละ ซ้อนหน่อย กินเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเอ่อ ร้านประจำนะคะร้านที่หนึ่งในใจ โอ้ย เห็นป่ะ นี่เครื่องปรุง น้ำตาล เอาป่ะ ผลพูดเลย <laughs> มา มาครับ พิเศษ อ่าคลิปที่แล้วที่กินก๋วยเตี๋ยวนะคะลูกชายเจ้าของร้านเพิ่นมาเม่นอยู่ ว่าร้านแม่ผมเองว่าซั่น บาทที่นี่ข้อยก็บ่ได้ ว่าอิหยังบัดที่นี่ สิออกจากร้านสิจ่ายเงินเพิ่นว่าเพิ่นละแถมลูกชิ้นให้พี่น้องเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนะคะสักครู่ นี่พี่น้อง <laughs> ที่จริงมันหลายกว่านี้นะคะแบ่งแบ่ง แบ่งไอ้แก้มนำนะคะ เพิ่นว่า อันลูกชายเพิ่นเบิ่งว่าซั่นเพิ่นก็บ่เบิ่งเพิ่นก็ไปเฮ็ดบ่เป็นดอก เออ ขอบคุณนะคะเพิ่นซื้อ แม่หอมบอกเห็นคนเขาคอมเมนต์อยู่ มื้อนี้กินเป็นเส้นเล็กพี่น้องเอ้ยมันตก ปรุงมาแล้วเรียบร้อยน้ำข้น อืม แซ่บ เพิ่นแถมลูกชิ้นให้พี่น้อง ให้แบบหลายเลย ตัว เส้นเนื้อ ไอ้แก้มตักลูกชิ้นหมูไปแล้ว อืม
เอาสิพักอะ มีระบบพัก
อืม อืม น้ำตาแตก อืม อันนี้เป็นน้ำซุปธรรมดาพี่น้องนัว ไม่ค่ะว่าย่านอย่าซีน้ำอย่าเพิ่งซีน้ำปลาใช้เด้อท่าน ขอดหมอแล้วไปเกือบมันเพิ่นปิดร้านพี่น้องเอ้ยใครอยู่ได้กินอยู่ เป็นเนื้อสดนะคะเบิ่งเด้อ อืม อืม ที่เด็ดอีหลีร้านนี้ อืม เข้มข้น ห้องไอ้แก้มข่อยปรุงมาให้เพิ่น ปรุงสมไปหน่อย <coughs> โอ้ย เผ็ดสุดยอด มักหม่องมันบ่จงลงเลยพี่น้องเอ้ยเข้มข้น ผักเพิ่นก็ให้มาบักหลาย ครับ ขอบคุณเด้อ ก็จะก๋วยเตี๋ยวกระเด็นเสตาดีละ <laughs> เช็ดตาแล้วก็เช็ดปาก เห็นบ่ เนื้อ ใครไปกินกับหัดได้หลายสิแล้วพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเลย เฮ็ดน้ำซุปสนิทน้ำสดง่าย ลูกชิ้นแซ่บดี โหระพา อ่อนๆหมองแก่ๆมันดีดอก อืม ผมมักอ่ะ อืม อืม หมุนเลย เผ็ดเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน แต่กับโบเข้มเนี่ย เผ็ดปะ <laughs> อืม น้ำตาไหล บ่เผ็ดมันก็ บ่จี๊ดจ๊าดถึงใจพี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อแน่น โกเด้ง ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมข้าง ข้างเซเว่นข้างร้านโชคอนันต์ ร้านอนันต์ วงสะเก็ดมองคอยอยู่เลยพี่น้อง ยังเป็นที่หนึ่ง อยู่ ให้แบบไลฟ์ สองสี่หกแปดเก้า ประมาณยี่สิบกว่าลูกได้ ยี่สิบลูกได้เพราะว่าพิงกินไปกับหลายหลายลูกแล้ว ของแกมี น้ำซุปเป็นหอมหอม หอมคือซื้อไม่ขาดเลย <laughs> ก็สิหูจักซื้อเพิ่นน่ะบ่ เห็น FB คอมเมนต์นะจ๊ะว่าเป็นแม่ค้าซื้อหอมท่าน อืมเนื้อ
เพิ่นอยู่ในกลุ่มบ่วินเลยอะเพิ่นไปเลย
บ่ ไปหน้าร้านเพิ่นน่ะบ่
กลุ่มคนรักบ่วิน
อืม จบป่ะ
อืมแซ่บ
ฮะ
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เผ็ดแต่สดน้ำพี่น้องเอ้ย แต่แม่งกินร้านใดแซ่บเฮาก็อยากกินดูๆ อืม มาเด้อพี่น้อง อากาศร้อนปรุงเผ็ดๆ อืมเสร็จกี่หมูกับไม่เสร็จปากจากห้องนี่แหละ <laughs> อืม เทเลย อืม อืมรสข้าว มา อืม โอ้ บ่แม่นให้เป็นห่อเพิ่นบ่ลูกชิ้น ให้หลายคัก อืม สดน้ำแล้วมีแห้ง ก๋วยเตี๋ยวมักปรุงเผ็ดๆพี่น้อง แต่มันบ่แซ่บ หมายถึงว่ามันแซ่บอยู่แต่ว่ามันเดี๋ยวมันบ่ถึงใจนะ เผ็ด <laughs> อยู่ร้านเพิ่นมีทั้งพริกผัด แล้วก็พริกป่น กินก๋วยเตี๋ยวมักสดน้ำ ปรุงเผ็ดปานใดก็สด สิดอาดสิดอาดพี่น้องเอ้ย ทั้งขี้มูกทั้งน้ำหูน้ำตา มาพร้อมกันเลยแบบ อืม ข้าวเที่ยง มื้อนี้เลิกงานมากอะ ไปซื้อแตงโมซื้อสับปะรดนะครับ อาหารแขกมื้ออื่น แล้วก็ ไปแมคโคร มื้อนี้เป็นการกินก๋วยเตี๋ยวแบบสาใจแห้ง อืมเผ็ด เครื่องจัดเต็มลูกชิ้น ชามนี้ราคาสี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทพี่น้อง เด็ดก็ลูกชิ้นเนื้อคือลูกชิ้นเอ็นเนื้อด้วยพี่น้อง เนื้อหมูแบบบ่แม่นวิญญาณเด้อร้านนี้ บ่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะ โปรโมทด้วยใจ เพิ่งที่สู้ให้ <laughs> เมื่อกี้กินหมูไปกินเนื้อ อันนี้หมู สิ้นกำลังพอดี
ลูกชิ้นเพิ่นสิบ่คือหมู่นะ เพิ่นสิพา
เพิ่นสิบัง เออเพิ่นสิพาอืม เพิ่นสิพา ร้านอื่นบ่
พาต่อลูก
อืม
พาณตอนนั้น แล้วตอนซื้อ
ก่อน ตอนสิย้อนลงหม้อ
บ่ได้พาไว้อะ
อืม
มันจั่งใดมีเสน่ห์แหม
เอกลักษณ์ อืม อืม เพิ่นสิพา <laughs> แกมกินมาหมด
หลายโพด
อืมเอาแก้วพี่แง่ม แก้วแก้มไปคุณ
กินนำแหน่บ่ได้บ่
บ่ได้เหรอ เอาติดโควิด <laughs> อืม มันเป็นเกียงตับเลย เหลือแต่น้ำ เอามาแน่กัน
ที่บ่หมดญ้อนเลาให้หลาย
หลายเลย
กินบ่เบิดอีหลี
บ่แม่นว่าแล้ว
มาให้เบิ่ง กินบ่เบิดอีหลี
บ่แม่นว่า ข่อยเป็นข่อยเอามาโปรโมทแล้วเพิ่นให้หลายเด้อพี่น้อง
บ่แม่น
ก่อนหน้านี้ที่ข่อยไปกินที่เพิ่นบ่รู้จักข่อยก็ให้จังซี่อยู่แล้ว
เพิ่นก็ให้
อืม แต่ว่าข่อยก็อิ่มแล้วข่อยสู้บ่ไหวคือกัน
บ่เคยแบบไปซื้อของแล้วไปบอกผู้ใดว่าเป็นผู้ใด
บ่เคยบ่เคย สิ้นนี้ปิดท้ายนะคะ
แซ่บเนาะ
อืม เนื้อกอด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 ดี อืม เอ้ยน้อง เอ้า เสือกกันเลย <laughs> น้ำเย็นๆ อากาศร้อน มันคืออยากแต่น้ำเย็นพี่น้อง กินเบิดเป็นโอ่งกับว่าเศร้าอยาก นะฮะ อืมอ่า เพิ่งเสียเพิ่งแถม ถึงนัว น้ำหูน้ำตามาเบิด เหงื่อ ไหลไข่ย่อย เกี่ยวกับสิไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ชื่นใจนะคะขอบคุณนะคะคุณแม่หอมขออนุญาตเอิ้นคุณแม่เนาะ เออ ขอโทษด้วยครับ ขออนุญาตเอิ้นคุณแม่หอมนะคะ ที่แถมลูกชิ้นมาให้ข่อยคาดประมาณไอ้แก้มตักไปประมาณ แก้มตักไปจักลูกประมาณ
ห้าลูก
ประมาณห้าลูกข่อยกิน ก่อนหน้านั้นอีกแล้วก็ข่อยนับ ข่อยนับในถ้วยตอนข่อยนับประมาณสิบกว่าลูกแสดงว่า เพิ่นให้ประมาณยี่สิบสักยี่สิบกว่าลูกพุ่นละพี่น้อง จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยว นะฮะ นี่แหละ ก็คือไอ้ ลูกชิ้นเนาะอืม โอ้แซ่บ สุดยอด
มันสิบังลูกชิ้น
เออจุดเด่นของมันคือการบังลูกชิ้น ซึ่ง เพิ่นบอกว่ากินเป็นตาแซ่บก็มีคนตามมากินเพิ่นว่า
แม่นบ่
อืมพิงกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นหมายถึงผู้ใดตามไปพิงกับบ่รู้คือกัน
ผู้ใดเนาะ
เออแต่ว่าเพิ่นบอกจั่งซั้น
แสดงว่า FC ไปบอกว่าตามมากินหย่อนโต
บ่ฮู้บ่ฮู้อันนี้เพิ่นบอกตอนที่สตาร์ทรถมานะคะก็ต้องขอบคุณแม่หอมที่ เอ่อจัดเต็มให้มื้อนี้นะคะสองถ้วย สองถ้วยนี้ร้อยหนึ่ง กินจนเอียพี่น้อง อืมกินจนเอีย ลูกชิ้นจัดเต็ม แล้วก็ พอกันคลิปหน้าพี่น้องรักช้างแน่นอนขอให้รักนานๆนะจ๊ะมื้อนี้ก็มาขออยากทายทางตรง นะคะ แก้มเครื่องตองดีวะ
โมเมนต์มันตากแดดมันแตกทางใน
สี ตากแดดขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อนะคะแดดแดดพี่น้องเอ้าพอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า